สวัสดีค่ะ วันนี้พามาปลูกอะบิวนะคะ ต้นนี้ซื้อมา ราคา 1,500 นะคะ ตอนแรกเอาไว้ในกระถางว่าจะชำให้เขาโตๆหน่อย แต่ว่า ไม่ได้รดน้ำ2 วันเขาเหี่ยวอะค่ะ เพราะว่ากระถางมันแคบเนาะ อันนี้กระถางที่ใช้ปลูก ก็เลย เอาลงดินทั้งเหี่ยวค่ะ วันนี้มาแต่เช้า ก็ใจ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นึกว่าจะไม่ฟื้นซะแล้ว อันนี้ใบน้องเขาแบบชุ่มชื้นมากเลย ก็ด้วยราคาด้วยอะไรด้วยแหละ ก็เลยห่วงนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ อากาศดีมากเลย อันนี้จะเที่ยงอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนมะพร้าวสวนฝรั่งนะคะ แต่ว่าเราก็จะลงอะบิว แทรกไว้นะคะ ในอนาคต นี่ค่ะ หญ้าเต็มไปเลย แต่ก็เดี๋ยวเอาหญ้าออกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Happy Day ค่ะ